นั่นไง เปิดกล้องทันไหมเนี่ย
ทัน
เออยังมาแป๊กแบบเดียวชอบซูมด้วย ถ่ายทำไมใกล้จังมันจะมองเห็นเปล่า
นี่เราได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวเล็กเหมือนเดิม
ใช่
เดี๋ยวหา หามันอีกเนาะ หาเพื่อนมันอีก นู่นนู่นนู่นเพื่อนมันอยู่นู่น เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน
นู่นนะครับทุกคน
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวซูมดู นู่นนู่นเพื่อนอยู่นู่นดำดำนู่นอ่ะ
ยืดเจอตัวดำๆ
นี่นี่นี่ นี่เพื่อนอยู่เนี่ย วัดเล่นริมคลอง ไปปลดปลดล่างครับ ได้มาแต้มหนึ่ง ปลาคอยน้อย มันมันครับเมื่อวานได้เป็นตัวหนึ่งวันนี้ได้เพิ่มอีก ใส่เสื้อเก่ามาอีกแล้วนี่ จับคอมัน นี่จับแม่นั่นหรอก
ลุงก็จับให้ดิ
จับอย่างนี้ เนิ่มๆ อย่าจับแรง ทำไมไม่ยกดีๆเด้อ เออกำ เออได้มาแต้มเดียว เนี่ยแต้มต่อไปแล้วครับ เนี่ยมาถือกล้องให้ลุงเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอา นู่นไปยืนอยู่อยู่ในร่ม ถ่ายลุง คนมันจมก่อน ยุจมแล้วยุ ปุ๊บอุ้ย เหยื่อหายเหยื่อหาย เหยื่อหาย วัดแล้วเหยื่อหายครับโอ้ ใส่เหยื่อก่อน
เดี๋ยวหายนะครับทุกคน นี่เหยื่อ
เราใช้เหยื่อเก่า
ใช้เหยื่อเก่าของเรา
เมื่อกี้ ก็เลยมันหลุด โอ้มันดึงมุดแล้ว ใช้หอย หอยขม ชิ้นเล็กๆ หอยขม ไป ติดตามครับ พักก่อน ดูก่อนดูมันขึ้นก่อนนู่นมันยังอยู่
นี่เรามาช้าจ้าเลย
ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม อยู่นั่นแหละ
นี่นะครับ
ไหนไปถ่ายอะไร ไหนเห็นลุงไหม ไม่เห็น
เห็น นี่นะครับเราได้มาตัวหนึ่งนี่ ได้ตัวหนึ่ง ว่า
โอ้ถ่ายแล้ว นี่ออกออกมาทางข้างหน้า
ฮะ
ออกมาที่โล่งๆเนี่ยเออยืนอยู่นั้น ยัง เนี่ยดูอ่ะ มันดึงมา ดูมันดึงก่อน <laughs> มันยังไม่กลับ ยังไม่อยู่ ก่อนยุจอดเด็ดยุ จอดเด็ดเด้อ จอดเด็ดให้มันหายใจก่อน มันกัดแล้ว วับยุ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ดูกล้องอะไรเลย ไหนเห็นหน้าตาลุงไหม
เห็น
จดเด็ดจดเด็ด ไปไปปลดปลาก่อน ร้อน มามา ถ่ายลุงก่อน ดูตัวลุงก่อน ฮะ อืมโอ้
มาดูกันวิธีปลดมันเป็นยังไงนะครับทุกคน
เฮ้ยพี่วิธีปลดอันตราย เบ็ดนะเนี่ย เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบเด็กเบ็ด
ลุง
ไหนดูกล้องไหม
เมียอยู่มองแต่ป่า
มองแต่ปลา <laughs> ตากล้อง มองแต่ปลา โอ้ยปลดปลาแบบบ้านๆง่ายๆวัดสองครั้งแล้วเมื่อกี้หลุด หลุดเหยื่อ นี่เบ็ดเล็กๆเบ็ดเรา อ้าเลยเนี่ย เกือบไม่อยู่ เบ็ดตกปลาหมอ มันสองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวไปหาแต้มที่สาม
ตำบล
คนในสดน้ำห่อนบอ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบริการครับเบอร์หนึ่ง
มาติดตามครับ เอฟ ซี ทุกคน
เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตตกปลาครับ เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ก็โยนปุ๊บเอาปั๊บเลย ไปถูกปากก่อนพอดี
นี่ได้สามตัวแล้วครับทุกคนนี่ได้สามตัว
อันนี้สองแต้ม อันนี้แต้มที่สาม เดี๋ยวไปล่อมันอีกครับ พอได้สดน้ำห่อนๆจักหน่อย เนาะ
แต้มที่สี่
ตอนล่อเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ มันเห็นเป็นรอยรอยรอยเป็นตัวตัวเลย ก็เลย ไปล่อเหยื่อดู เหยื่อก็หอยขมนะครับ หาเหยื่อไม่มี ต้องหอยขมแหละ ง่ายดี เชอรี่ก็ดี ถ้ามี ชิ้นเล็กๆเบ็ดเล็กๆล่อมัน
ต้องหนึ่งสองสาม้สี่
ได้แล ว ได้มาสี่แต้มแล้วครับได้มาสี่แต้มแล้วเนาะ
แล้วก็ตัวไปตัวที่ห้า
นี่แต้มตัวที่นี่ อันนี้แต้มตัวตัวที่สี่อันนี้แต้มตัว ตัวที่สาม สี่แต้มนะครับ เดี๋ยวพักก่อนเนาะ เดี๋ยวให้มันขึ้นอีกก่อน มันเริ่มจะหมดขึ้นแล้ว มีชาวบ้านท่านหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น เขาก็ตกเหมือนกันตกทั้งวันละมั้ง แต่เราเพิ่งรู้ ว่าเขาตกรออะไรรออะไร แต่เขาได้อยู่ครับ แต่เราไม่ได้ถามเขาว่าได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก แต่อาจจะเป็นตัวรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้นะ ตัวใหญ่ก็หายากอยู่ ตัวใหญ่ยากที่จะขึ้นลอยเป็นตัว มันมันครับผมไว้ไหน
เอาไปเท อยู่นี่
นี่เหรอ โอ้ โอ้ยมาจับใส่ถุงนะเปิดถุงเลย เต็มที่หนึ่ง ตายแล้วมั้ง ได้กี่แต้มทั้งหมด
หนึ่ง
หนึ่งเฮ้ยหลุดอีก หนึ่ง นี่ใหญ่
สอง
มึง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 ค่อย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 เอามาใกล้ๆ สอง
สอง สาม
สามตัวเล็กจัง
สี่
สี่
มีไหม
ห้า <laughs> อู้ได้ห้าแต้มครับ เอฟ ซี ทุกคน ได้มาห้าแต้มเนาะ พอจะทำกับข้าวอยู่ครับ แค่นี้แหละครับขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมครับ เดี๋ยวว่างๆมาตกอีกนะ
อยู่นี่หมานมากเลยครับทุกคน
ไม่สะดวกในการถ่ายคลิป ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเนาะ เวลาตกเวลาเย่อเวลาวัด เวลาดึงออกนู่น นู่นปลาอยู่ริมนู่นอยู่ อันนี้ตกไม่ได้นี่ ต้นไม้บังอยู่ หย่อนเบ็ดไม่ได้นู่นอยู่ฝั่งนู่น เย็นแล้วหมดเวลากินแล้ว มันไม่กินเหยื่อแล้วนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ อันนี้ตัวเล็ก นี่ปลาหมอใช่เปล่า โอ้ปลาช่อนปลาช่อนตัวน้อยๆ <coughs> ปลาคอน้อย
น่าตัวที่หก มันเป็นตัวที่หก
ได้ห้าแต้มนะครับ เรามาตก
มัน
ทีหลังเขา
จะเป็นไปแล้ว
เขาตกทั้งวันวันนี้ คนฝั่งทางโน้น เขาตกฝั่งโน้น เขาตกแล้วมัน บางตัวก็ มันเจ็บปากแล้วมั้ง ล่อเหยื่อแล้วมันดมๆเฉยๆมันไม่กินเนาะ ขึ้นขาวแล้วไป แค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> ดูตาเหลือก <laughs> เฮ้ยทำไมหน้าดำยัน คนเขาถ่านคนเผาถ่านนั่นเนี่ยหน้าดำ